สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหนุ่มค้ารถเก่านะครับ Facebook หนุ่มเบาๆครับผม วันนี้มารีวิว Dragon Eye นะครับ SLX ปี 2000 นะครับ ตัวนี้เป็นโบ hoset นะครับ โบ hoset หัวฉีด ปั๊มคือจัดการหมดแล้วนะครับ เกียร์เป็นเกียร์คอมนะครับ ระบบน้ำมันครบครับผม นะฮะ มีเกจแยกนะครับ ตืดๆครับวันนี้ ระบายเจาะเพิ่มอีกหนึ่งรูนะครับ กระปุก power กระปุกมะน้ำเป็นแบบแต่งซิ่งแล้วนะฮะ ข้างในมีทิฟฟี่นะครับนี่เบาะแท้นะครับเนี่ย ฮะ ข้างหลังเครื่องเสียงครบนะครับคันนี้เครื่องเสียงฟังได้ปกติครับผม มี timer ตั้งเวลาดับได้นะครับคันนี้ ลิน่าลิโต้นะครับ ฝาหลังคาร์บอนครับผม รถ clean ครับผม สวยๆ <coughs> ฮะ ทรงสวยนะแม็กใหม่ยางใหม่ครับผม ฮะ ถ้าไม่มีระบายนะครับเครื่องดีมากครับผมกลับมาจากสุพรรณครับคันนี้100 กว่าโลครับ แอร์เย็นนะครับ โอเคครับจบการรีวิวนะครับ